สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทดลองก่อนส่งนะครับ ตัวนี้คือจะเป็นตัวตรวจนะครับ ตัวตรวจตัวนี้จะมีหลายเกรดนะครับ เราข้างนอกก็จะดูเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ที่วงจรแล้วก็เซ็นเซอร์ตัวข้างในนะครับ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะครับ ตัว สองพัน ก็มี ตัว หนึ่งพันห้าร้อย ก็มีนะครับ แต่ว่าตรวจมันจะ ห้าสิบ ห้าสิบ อะครับ ตัวนี้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มาดูวิธีการตรวจครับ อันดับแรกนะครับ ตอนใช้หมุนเปิดเครื่องขึ้นมาครับ นะครับ นี่นะครับ มาจ่อกับกรรไกรนี่ครับ ผมเอาให้ดู ให้มันจำเอาไว้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็มาดู นี่นะครับ ทีนี้เราเอาโลหะออกนะครับ อ่า นี่ผมเอาลูกสลับไปละ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือจะเป็นตัวลูกฉลากแดงนะครับ แม่นกว่า แต่ว่าถ้าใช้เครื่องตรวจอย่างเงี้ยจะเจอนะครับ ถ้าไม่ใช้เครื่องตรวจออกมาทุบออกมาบางทีก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ เพราะว่างานเราทำออกมาอย่างสำหรับเล่นโดยเฉพาะนะครับ ส่วนตัวนี้ฉลากเขียวครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรวจไม่เจอทุบไม่เจอนะครับ ความแม่นตัวเนี้ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือใช้ได้เลยครับ ตัวเนี้ยประมาณอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าใช้เครื่องตรวจอย่างเงี้ยครับ จะเจอนะครับ วันนี้ก็เราจะมาทดลองเครื่องตรวจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวจะ แล้วลูกค้าก็สั่งทั้งฉลากแดงฉลากเขียวไปลองนะครับ ก็ลูกค้าก็บอกว่าอันนี้เราส่งลูกไปแล้วนะครับ ก็ลูกค้าหลายท่านบอกว่าตัวเนี้ยแม่นจริงครับ แต่ว่าส่วนมากเขาไม่มีที่ตรวจกันหรอกครับ เขาเล่นกันธรรมดานะครับ ถ้าไม่ใช่ที่ตรวจก็ไม่รู้ ตัวนี้ฉลากเขียวก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถ้าสนใจที่ตรวจตัวนี้ก็ทักเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะสนใจตัวลูกฉลากแดงฉลากเขียวไงก็มาทักเข้ามาคุยกันได้ครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นคู่ สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้แม่นกว่าฉลากแดงแต่ตรวจเจอ ตัวนี้ตรวจไม่เจอนะครับ ทุบไม่เจอเป็นฉลากเขียวนะครับ แม่นเหมือนกันครับ แต่ว่าตัวนี้จะแม่นกว่า โอเคนะครับ สนใจก็ทักมาได้ เดี๋ยววันนี้ส่งเครื่องให้นะครับ อันนี้คือวิธีใช้ ก็คือเอาให้จำกับโลหะ แล้วเราก็ค่อยมาตรวจที่ลูกนะครับ ผมสาธิตอีกทีหนึ่ง จำกับโลหะไว้ แล้วเราก็มาตรวจลูกครับ นี่นะครับ ปึ๊บ แค่นี้เราไม่เจอนะครับ นี่นะครับ ใช้เลื่อนปุ่มตัวนี้เอานะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ